นิน่านฟ้าไทยในปี 2558 เป็นองค์การหรือสถานสาธารณกุศลอย่างเต็มรูปแบบ
ที่นะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้การกองบิน 56พี่อุษานกแอร์นะคะสายการบินนกแอร์แล้วก็ท่านรองสมพรนะคะ ที่มาเป็นเกียรติในวันนี้ แล้วก็รองผู้อำนวยการกำลังติดภารกิจอยู่นะคะ เดี๋ยวกำลังขึ้นมาค่ะแต่
สีแดง สมาชิก ตลกวงเอกชัยครับสวัสดีทุกคนเลยครับ
มีใครเคยไปรับชม
หรือ เขาเรียกว่าสภาพร่างกายไม่พร้อม ในการรับรู้อะไรก็ดี จะเป็นสายตาหู หรือว่าการเดินเหินของท่าน วันนี้เดี๋ยวการบินจะพา ท่านไปทุกที่ เพราะมีกองทุน การศึกษาให้กับลูกๆหลานๆของทุกท่านปรบมือ
นะคะวัน นะคะเทวัน
มองกล้องมองกล้องเลย โอเค
ลงมาก่อนเร็ว
ค่ะ
เป็นนางเอกเป็นนางเอก
ค่ะ
โอเค มองกล้องเลย โอเค เรียบร้อยนางเอก
เข้าสู่พิธีการเลยนะคะ ขอกราบเรียนค่ะท่านสมศักดิ์ภูลสวัสดิ์นะคะผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมการบินหาดใหญ่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ผู้สื่อข่าวค่ะ พนักงานศูนย์ควบคุมการบินหาดใหญ่ ผู้ปกครองและน้องๆทุกคนที่ได้รับทุนการศึกษาวันนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวนีน่าพรหมอินทร์ค่ะ
ค่ะและดิฉันนางสาวกนกพรคงบุญค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่พิธีการมอบทุนการศึกษามูลนิธิน่านฟ้าไทยประจำปี 2566 ค่ะ โดยปีนี้นะคะเป็นปีที่ 17 แล้วค่ะประจำปี 2566 นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ อยากเชิญชวนทุกคนมารับชม Presentation ของมูลนิธิน่านฟ้าไทยไปพร้อมๆกันค่ะ
ก้าวที่เราเริ่มต้น คือก้าวที่เราฝันอยากให้เด็กๆทุกคน สามารถก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง ด้วยรอยยิ้ม ในปี 2548 ในโอกาสครบรอบ 57 ปี เราบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด ได้จับมือกับสายการบิน ร่วมจัดตั้งกองทุนเพื่อการศึกษาและพัฒนาเด็กพิการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการมอบโอกาสทางการศึกษาให้แก่น้องๆผู้พิการ ระดับปฐมวัยในเขตกรุงเทพมหานคร ต่อมาในปี 2549 บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด ได้จัดตั้งมูลนิธิวิทยุการบินแห่งประเทศไทย ซึ่งได้เปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิน่านฟ้าไทยในปี 2558 เป็นองค์การหรือสถานสาธารณกุศลอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อสานต่อเจตนารมณ์การให้และแบ่งปันอย่างยั่งยืน เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและขยายโอกาสทางด้านการศึกษาให้แก่น้องๆผู้พิการได้เพิ่มมากขึ้น กว่า 19 ปีแห่งการให้ คือก้าวสำคัญที่เราร่วมก้าวเดินต่อไปกับน้องๆ โดยการมอบทุนการศึกษากว่า 3,000 ทุน รวมมูลค่ากว่า 20 ล้านบาท เราไม่เคยหยุดนิ่ง และยังคงเจตนารมณ์อันแน่วแน่ ในการร่วมสานฝันให้เยาวชนทุกคนได้มีโอกาสต่อไปอย่างมั่นคงและมั่นใจไปด้วยกัน
เมืองสงขลาแห่งฟ้าบันดาล แห่งประสานพาณิชยการก้าวไกล ไมตรีเหมือนดังน้องพี่เกิดร่วมมากัน สุขสันต์ สืบมายืนยงคู่ฟ้าทักษิณยิ่งไทย รูปสังงามเด่น นั้นเป็นมงคล มิ่งขวัญ ปวงชน ทวนทุกคนเทิดทูนศรัทธา ร่วมใจ ไมตรีเหมือนดังน้องพี่เกิดร่วม สืบมายืนยงคู่ฟ้าทักษิณยิ่งไทย เมืองสงขลาแดนฟ้าลังกา แหล่งประสานพาณิชยการก้าวไกล ชาติรักรวมใจ ไมตรี เหมือนดังน้องพี่เกิดร่วมมารดา
เรียงมาให้พวกเราชมในวันนี้ค่ะพี่นีน่า
ใช่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ มีรอยยิ้มให้เห็นตลอดการแสดงเลยค่ะ เก่งมากๆ
ใช่ค่ะ
คุณครูยืนตรงกลางก็ได้นะคะคุณครู ยิ้มค่ะ ยิ้ม ดูพี่จีจี พัฒน์รองผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมการบินหาดใหญ่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย จำกัด กล่าวรายงานต่อท่านประธานค่ะ ขอเรียนเชิญ
56 คณะอาจารย์ผู้ปกครอง ผู้มีเกียรติที่ร่วมเป็นสักขีพยาน รวมทั้งขอสวัสดีนักเรียนที่ได้รับทุนทุกคน มูลนิธิน่านฟ้าไทย เดิมชื่อมูลนิธิวิทยุการบินแห่งประเทศไทย จะตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2549 ต่อมาได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิน่านฟ้าไทย เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2558 และได้รับการประกาศเป็นองค์การหรือสถาน 2558 มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การสนับสนุนกับกลุ่มเยาวชนที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ โดยมุ่งเน้นการสร้างโอกาสทางการศึกษา แก่เด็กดังกล่าว ในระดับประถมศึกษาที่สามารถเรียนรู้ ร่วมกับเด็กปกติ แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพราะมูลนิธิเห็นว่า เด็กกลุ่มนี้มีศักยภาพในการพัฒนา เมื่อเติบโตขึ้น พวกเขาจะสามารถช่วยเหลือตนเองและครอบครัว ไม่เป็นภาระของสังคม และส่วนหนึ่งอาจเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยพัฒนาประเทศ อีกทั้งปัจจุบันยังไม่มีหน่วยงานใดให้การสนับสนุนอย่างจริงจัง ในปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่มูลนิธิน่านฟ้าไทย ขยายโอกาสมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดต่างๆ ร่วมกับคณะทำงานของบริษัท เป็นผู้พิจารณาคัดเลือก โดยมีผู้ที่ผ่านการคัดเลือกในปี จำนวนทั้งสิ้น 165 ทุน แบ่งเป็นกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งประกอบด้วย ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม จำนวน 75 ทุน และศูนย์ควบคุมการบินภูมิภาคจำนวน 9 ศูนย์ ศูนย์ละ 10 ทุน รวมทั้งหมดจำนวน 90 ทุน ซึ่งผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับทุนการศึกษาทุนละ 10,000 บาท และสำหรับผู้ที่ผ่านการคัดเลือก ในส่วนของศูนย์ควบคุมการบินหาดใหญ่ บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด จำนวนอีก 5 ทุน ซึ่งผู้รับทุนการศึกษาในครั้งนี้ ประกอบด้วย เด็กพิการบกพร่องทางการได้ยินจำนวน 2 คน เด็กพิการทางการเคลื่อนไหวและร่างกายจำนวน 7 คน เด็กพิการทางสมองและออทิสติก จำนวน 6 คน ทั้งนี้ ในอีกจำนวน 5 ทุน ได้รับทุนการศึกษาจากผู้มีอุปการะคุณจำนวน 9 ท่าน โดยสนับสนุนทุนละ 10,000 บาท สนับสนุนโดยพนักงานศูนย์ควบคุมการบินหาดใหญ่ ตามรายนามดังนี้ 1. พันพิทักษ์กุล และคุณมัชชิมวรรณสุวรรณวัฒน์ 2. คุณสิริจิตสุริยะ 3. คุณสมพงษ์พยมศรีและคุณชัยวัฒน์พลอยนินเพชร 4. คุณมลิวรรณปราบเสร็จและคุณอัชรามัชชิมาพิโร 5. คุณปริภาดาแก้วมณีและคุณอรไทยจินดาพล ซึ่งทั้งหมดเป็นพนักงานศูนย์ควบคุมการบินหาดใหญ่ บัดนี้คณะทำงานได้ดำเนินการตามเจตนารมณ์ของมูลนิธิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมการบินหาดใหญ่ มอบทุนการศึกษาต่อไป ขอขอบพระคุณครับ
มูลนิธิน่านฟ้าไทยประจำปีพุทธศักราช 2566 นะคะ มีจำนวน 10 ทุนด้วยกันค่ะ โดยมีรายชื่อค่ะ ลำดับที่ 1 นายสุไลหมานกลอเอียดค่ะ จากโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสงขลาค่ะ
ขอเชิญน้องสุไลมานกะลอเอียดได้เลยค่ะ ที่ระลึกจากมูลนิธิค่ะ ขอเชิญเด็กหญิงชนิสราสิริยานุกรจากโรงเรียนวัดลำพดจินดารามค่ะ มองกล้องนะคะ
ด้วยค่ะ
ให้น้องนำไปทานที่บ้านนะคะ อิ่มอร่อยกันเลยค่ะ
รอเหมแสวงจิตค่ะ จากโรงเรียนบ้านควนหัวช้างค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
รายการมอบก็จะเหมือนกันเลยค่ะ เกียรติบัตรป้ายมอบเงินนะคะ ซึ่งเงินจะนำโอนไปภายหลังอีกครั้งค่ะ ของที่ระลึกจากมูลนิธิค่ะ อาหารว่างกูลจากโรงเรียนบ้านหนำหัวค่ะ
หนึ่ง
น้องอนุชาคุณแม่เต้นได้ประทับใจมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มอง
มองกล้องนะครับ
ยิ้มหวานค่ะ เด็กชายทันวิวัฒน์ปานะพันธ์จากโรงเรียนบ้านถ้ำตลอดค่ะ จำได้ค่ะ คนนี้โดนน้องวันเพ็ญสัมภาษณ์ไปว่ามาจากไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่นีนาหมัดโซจากโรงเรียนวัดโคกสมานคุณค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เชิญครับ
คนก็ยิ้มมาเลยค่ะพี่นีนา
คนนี้ก็ ดีใจมากมาย มองกล้องด้วยลูก คนนี้พี่นีน่ากลัวมากจะมาแย่งอาชีพแล้วนะคะ ไม่ได้เลย ขอบคุณค่ะ
มองกล้องเลยมองกล้องสวยๆเร็ว
มองกล้องสวยๆด้วยค่ะลูก
เดี๋ยวพาขึ้
ให้ทุกอย่างไม่ให้ไม้นะคะวันนี้
นปกเลย
โรงเรียนบ้านคลองประดู่ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เชิญครับ เชิญเลย แต่งตัวหล่อมากเลยนะคะวันนี้ โรงเรียนวัดผูแร่ค่ะ โอ้โห พี่ชายคนโตนะคะ เชิญครับ
เก่งมาก
มองกล้องนะครับ โอเค
แค่จัง
เป็นปีนี้เชิญค่ะ
อืม มองกล้องนะครับ
ติพงษ์อินทรีจากโรงเรียนบ้านบางกล่ำค่ะ
เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
เข้ากลางเลย เข้ากลางโอเค
รายการมอบก็เหมือนกันนะคะ เกียรติบัตรป้ายมอบเงินของที่ระลึกค่ะ อาหารว่างจากพิซซ่าฮัทค่ะ
มองกล้องนะครับ
เดี๋ยวน้องๆ4ท่านที่เหลือนะคะ รับของรางวัลเสร็จแล้วยังอยู่ก่อน ยังมีของที่ระลึกอีกด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้น้องอยู่นะคะ รบกวนอยู่ก่อนนะคะ
มองกล้องนะครับ
ค่ะ ต่อไปเรียนเชิญผู้จัดการสาขาอาวุโสธนาคารกรุงไทยจำกัดมอบของที่ มองกล้องนะคะ
เสร็จแล้วรบกวนอยู่ก่อนนะคะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกค่ะ ของที่ระลึกจากธนาคารกรุงไทยนะคะ แอร์ค่ะ และทุกท่านอยู่ก่อนนะคะ ถ่ายรูปที่ระลึกกับน้องๆค่ะ
พี่ยิมยืนได้เลยค่ะ
น้องมีผู้ช่วย2คนนะคะ พี่ครีมกับพี่ยิม
ค่ะ ต่อไปเรียนเชิญผู้จัดการสถานีหาดใหญ่สาย ค่ะ และยังไม่
สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ ยิ้มหน่อยนะคะ ชี้ ลำดับต่อไปก็เป็นทุนการศึกษาลำดับสุดท้ายแล้วค่ะ น้องโบ
โอเคสวยครับ อืม
งานรัฐวิสาหกิจค่ะ เป็นตัวแทนมอบของให้แก่น้อง ธราเทพ บริษัทสายการบินนกแอร์ค่ะ มอบของเพิ่มเติมให้กับน้องธราเทพค่ะ สีเหลืองสดใสกรุงไทยจำกัดค่ะ มอบของเพิ่มเติม
ต่อไปทำงานได้แล้วอย่าลืมไป
กรุงไทยก็
เก่งมากเลย
นอกจากจะได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิน่านฟ้าไทยนะคะ ยังได้รับของที่ระลึกจากผู้ใหญ่ใจดีเหมือนกับเพื่อนๆอีก 5 คน ที่ได้รับทุนจากพี่ๆวิทยุการบินด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีอยู่รอถ่ายภาพที่ระลึกก่อนนะคะ
จำเป็นไม่เอาเอามานี่เลยนะ
เออหิ้วเลยโอ้เก่ง
เดี๋ยวหลังจากมอบของที่ระลึกเสร็จแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้การร่วมถ่ายภาพที่ระลึกด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังมอบของที่ระลึกจากสหภาพแรงงานให้น้องๆทุกคนนะคะ
ค่ะลำดับ
จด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 
ใจนะคะ เติบโตมาเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศเราค่ะเป็นความภูมิ่ใจของพี่ๆมากเลยนะคะ
ใช
คณะอาจารย์ผู้ปกครอง นักเรียนที่รับทุนการศึกษา และแขกผู้มีเกียรติ ท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากที่ได้รับเกียรติให้เป็นประธานในพิธีมอบทุน มูลนิธิน่านฟ้าไทย ในวันนี้แม้วิทยุการบินเป็นหน่วยงานภาครัฐที่ มิได้มีภารกิจเกี่ยวข้องกับการ ให้ความช่วยเหลือสังคมโดยตรง แต่ก็มีเจตนารมณ์ในการทำประโยชน์เพื่อสังคม อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด และมูลนิธิน่านฟ้าไทยก็เป็นหนึ่ง ในความมุ่งมั่นที่จัดตั้งขึ้น เพื่อให้การสนับสนุนช่วยเหลือเยาวชน ให้มีศักยภาพทางการศึกษา โดยมุ่งเน้น ส่งเสริม กลุ่มเด็กที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ เพราะเราเชื่อมั่นในการศึกษา พัฒนาคน การที่เยาวชนกลุ่มนี้ได้รับโอกาสในการศึกษา เด็กๆจะได้รับการพัฒนา เพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ในอนาคต การดำเนินงานตามเจตนารมณ์ของมูลนิธิ จะไม่สามารถบรรลุ ตามวัตถุประสงค์ได้ หากไม่ได้รับความร่วมมือ และการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานที่ผู้มีจิตศรัทธาพนักงานทุกท่านที่ให้การสนับสนุน พูนทรัพย์สนับสนุนให้มูลนิธิอย่างต่อเนื่อง มูลนิธิยังได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดียิ่งจากศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 3 จังหวัดสงขลา ที่ให้ความอนุเคราะห์ดำเนินการประสานงานรวมทั้งร่วมพิจารณาคัดเลือก ผู้มีสิทธิ์รับทุน การร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วน สำหรับการดำเนินการในเรื่องนี้ จะเป็นแรงขับเคลื่อนให้เด็กๆที่ได้รับทุนในวันนี้มีกำลังใจ ในการเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ชีวิต สามารถดำเนินชีวิตเช่นเด็กปกติ ผมขอขอบคุณ ทุกการสนับสนุนมาณโอกาสนี้ สุดท้ายนี้ขอแสดงความยินดีกับเด็กๆที่ได้รับทุนทุกคนและได้รับโอกาสดีๆเช่นนี้ ขอให้เด็กๆมีกำลังใจต่อสู้กับอุปสรรคทั้งปวง หมั่นศึกษาหาความรู้ เพื่อจะใช้ประกอบ วิชาชีพ ต่อไปในภายภาคหน้า เป็นเด็กดีที่ประพฤติชอบ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รักษาสุขภาพ ให้พร้อมที่จะเป็นกำลังของสังคมของชาติ ของเราต่อไป ขอบคุณครับ ครับคือจริงๆแล้วตัว มูลนิธิน่านฟ้าไทยเนี่ย คือ พูดง่ายๆว่าต้องการ ส่งเสริมนะครับช่วยเหลือสังคม คือส่วนหนึ่งก็จะเป็นเด็กที่ เขาเรียกว่าอยู่กับศูนย์การศึกษาพิเศษ มีทั้งเรื่องของทางกายภาพบ้างเรื่องของการ ได้ยินบ้างเรื่องของการเป็นออทิสติกบ้าง ซึ่งก็หลายๆหน่วยก็มีแต่วิทยุการบิน ก็เป็นอีกหน่วยหนึ่ง ที่พร้อมที่จะ สนับสนุนช่วยเหลือ ก็เป็นแรงขับดันอีกทางหนึ่งให้กับเยาวชน ที่ด้อยโอกาสเหล่านี้นะครับ ครับ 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 จริงๆแล้วตัวนอกจาก ภารกิจของศูนย์ ควบคุมการบินเองหรือของบริษัท วิทยุการบินแห่งประเทศไทย เองนะครับก็เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือสังคมนอกจาก การ ช่วยเหลือ เด็กพิการโดยผ่านทางมูลนิธิน่านฟ้าไทยก็ยังมีจริงๆก่อนหน้านี้ ถ้าเราเคยได้ยินโครงการมินิวอลเลย์บอล ซึ่งวิทยุการบินก็ทำมาเนิ่นนานนะครับก็จน เยาวชนหลายคนก็ได้เติบโตไปเป็นทีมชาติจนถึงทุกวันนี้นะครับก็คือในวงอันนั้นคือในวงการกีฬา ก็ยังช่วยด้วยนะนั่นส่วนที่2ส่วนที่3เองที่เราเคยทำมาก็คือ ห้องสมุดประจำโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ ห่างไกล อันนี้เราก็เคยไปสร้างห้องสมุด ทุกวันนี้ก็ยังมีหลายที่ที่ยังดำเนินการอยู่นะครับ ที่ผ่านมาเราดำเนินการมาแล้ว 17 ปีรวมครั้งนี้นะครับ 16 ปีก่อนหน้า รวมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 17 ก็ต่อเนื่องมาตลอดจริงๆเรามีศูนย์เนี่ย ควบคุมการบินอยู่ 9 แห่งทั่วประเทศ รวม 10 แห่งที่ส่วนกลาง เราก็กระจายครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่เหนือ กลางอีสานเหนืออีสานใต้แล้วก็มาถึงส่วนกลางภาคใต้ก็จะมี ไล่จากหัวหินที่เป็นศูนย์นะครับแล้วก็สุราษฎร์หาดใหญ่แล้วก็ภูเก็ต นะครับ ก็อยากจะ ฝากผ่านทางสื่อมวลชนเนี่ย จริงๆแล้ว เข้าใจว่ามันยังมีอีกหลายหน่วยงานก็อยากจะเชิญชวน นะครับช่วยกัน ดูแลเยาวชนของเรา มีทั้ง เยาวชนที่อยู่ในศูนย์การศึกษาพิเศษเอง นะครับรวมถึงจริงๆแล้วมันมีรวมถึงเยาวชน ที่อื่นๆด้วย นะครับให้เขาเรียกให้ มีการศึกษาที่ดี เพื่อเป็นกำลัง ในการพัฒนา ชาตินะครับของเราในวันข้างหน้า อันนี้จะมีส่วนเป็นอย่างมากก็อยากจะเชิญชวน หลายๆหน่วยงาน ที่คิดว่ามีความพร้อม ได้มาช่วยกันนะครับช่วยส่งเสริมเยาวชนของเรา นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีของประเทศเราเอง นะครับ